ทักษิณกร่างจบไม่สวยโดนแบบเดิมและพรรคร่วมเลิกเป็นทาสเปิดคลิปท็อปชาติไทยประกาศลั่นไม่ได้ทิ้งใครกลางคันจากที่มีการรายงานค่ะการลาประชุมครม.ของรัฐมนตรีหลายคนทำให้นายทักษิณมีการออกมาตำหนิอย่างรุนแรงต่อพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งกิริยาดังกล่าวถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นความกร่างที่เชื่อว่าจะจบไม่สวยพร้อมกับมีการจับตาท่าทีของพรรคร่วมที่จะเอาคืนอย่างไรทั้งนี้เหตุการณ์ค่ะเกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมานายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ไปเป็นวิทยากรพิเศษบรรยายในงานสัมมนาพรรคเพื่อไทยโดยกล่าวช่วงหนึ่งว่าเมื่อสองวันก่อนมีพระราชกำหนดหรือว่าพรก.เกี่ยวกับมาตราการทางภาษีระหว่างประเทศเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ปรากฏว่ามีพรรคร่วมบางพรรคหลบป่วยอย่างนี้พร้อมกับบอกว่าไม่ใช่เลือดสุพรรณนี่ว่าถ้าอยู่ด้วยกันก็ต้องไปด้วยกันวันหลังไม่อยากอยู่ต้องบอกให้ชัดเจนเราเป็นคนพูดรู้เรื่องห้ามหนีต่อไปใครหนีก็บอกว่าถ้าหนีก็ส่งใบลาออกมาด้วยง่ายดีผมเป็นคนเกลียดพวกอีแอบตรงไปตรงมาง่ายๆอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไม่ต้องอยู่ถ้าอยู่ก็ต้องสู้ด้วยกันในเมื่อเป็นนโยบายรัฐบาลร่วมกันแถลงนโยบายคุณยกมือเห็นด้วยพอได้เก้าอี้รัฐมนตรีค่อยๆหลกมือออกไม่ได้ต้องตรงไปตรงมาพรรคร่วมรัฐบาลต้องทำงานร่วมกันจริงๆมีอะไรไม่พอใจพูดกันแต่สิ่งไหนที่เป็นนโยบายรัฐบาลคือต้องทำไม่ใช่ได้ตำแหน่งแล้วไม่เอาแล้วรัฐบาลเป็นกลไกประชาธิปไตยมีหลายออปชั่นอยากส่งสัญญาณให้รู้ว่าวันนั้นไม่สวยเลยวันที่หายไปตอนพรก.เข้ามันไม่ใช่ลูกผู้ชายให้รู้ว่าการทำงานร่วมกันง่ายมากล่าสุดข่าววันนี้วันที่ สิบสี่ ธันวาคมใน Facebook ของนายจตุพรพรหมพันธ์ก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอรายการพร้อมกับข้อความถึงนายทักษิณที่มีกิริยาต่อพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งก็มีเนื้อหาบางช่วงระบุว่าเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมนายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live ระบุว่านายทักษิณชินวัตรเริ่มขู่พรรคร่วมรัฐบาลกรณีไม่เข้าประชุมครม.ลงมติพรก.ภาษีระหว่างประเทศพร้อมกับมีการคำรามขับไล่พรรคอีแอบอยู่ไม่ได้ก็ออกไปบ่งชี้ถึงการแสดงความยิ่งใหญ่ที่มีมากขึ้นตามลำดับทักษิณกำลังเร่งสถานการณ์ให้กลับไปสู่สถานการณ์ของรัฐที่สร้างความกลัวโดยใช้ตำรวจเป็นเครื่องมือเมื่อทักษิณใหญ่เกินเบอร์เหมือนเดิมแล้วปัญหาสอจะจบแบบเดิมอีกทักษิณบอกว่ารอบนี้ไม่หมูแต่ผมจะบอกให้ว่าในแต่ละครั้งที่เกิดปัญหาขึ้นมานั้นต้องรอดูว่าพรรคร่วมจะว่าอย่างไรหรือจะอยู่เป็นทาสกันแบบนี้หรือไม่ นายจตุพรกล่าวอีกว่านายทักษิณกลับมารอบนี้แสดงความยิ่งใหญ่กันจริงๆคำรามดุดันใส่พรรคร่วมและขู่สสพรรคเพื่อไทยกันเองรวมถึงการกำราบประชาชนที่เห็นต่างดังนั้นบ้านเมืองก็จะงอมืองอเท้าไม่คิดอ่านกันเลยหรือว่าหนทางข้างหน้าจะเกิดอะไรตามมาอีกอย่าลืมว่าทักษิณต้องคดีข้อหาทุจริตคอร์รัปชันดังนั้นคำพูดจะการันตีอะไรได้เพราะทุกเรื่องไม่ได้ทำตามคำพูดบอกกลับมาเลี้ยงหลานแต่คำรามขู่แสดงอาการของคนยิ่งใหญ่ทางการเมืองอย่างไรก็ตามนายจตุพรค่ะยังมีการกล่าวว่านายทักษิณพูดถึงการเจรจากับพระเจ้าในประเทศไทยนั้นตนไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรแต่แผ่นดินนี้มีพระสยามเทวาธิราชคอยปกป้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองบ้านเมืองดังนั้นถัดจากนี้ทนายทักษิณใหญ่มากเท่าไหร่ยิ่งจะกลายเป็นชนวนเหมือนแสดงพฤติกรรมท้าทายแบบเดิมจะต้องเจอเสียงคัดค้านแบบเดิมๆอีกร่องรอยรัฐบาลได้เริ่มปลิกันแล้วเมื่อทักษิณรุกทุกที่และกวาดต้อนกันแล้วพรรคร่วมก็ยิ่งอยู่กันยากและถ้าอยู่ในสภาพแบบนี้ยิ่งจะกลายเป็นปัญหาดังนั้นประชาชนต้องคอยติดตามถ้าเหลือบ่ากว่าแรงแล้วต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ปกป้องขัดขวางการกระทำความชั่วทั้งปวงที่เกิดขึ้นกับแผ่นดินนี้ส่วนทักษิณบอกพรรคร่วมเป็นเลือดสุพรรณมาด้วยกันไปด้วยกันเลือดสุพรรณเป็นบริบทการปกป้องชาติเป็นการต่อสู้กับศัตรูไม่ได้จับมือกันไปขายชาติท่านแน่จริงอยากจะทำอะไรก็เชิญจะเจรจาประโยชน์ก็ทำนอกจากนี้นายจตุพรค่ะยังได้มีการเปิดเผยทิ้งท้ายว่าอาการคำรามของนายทักษิณเป็นการเร่งสถานการณ์และขบวนการแต่ละขบวนการในบ้านเมืองนี้ไม่หมูเหมือนกันคนที่รวยอยู่แล้วทำไมไม่ไปหาความรวยเพิ่มอีกมีสถานะทางสังคมกลับต้องคดีทุจริตแล้วสารภาพความผิดขณะที่ก็ชี้หน้ากล่าวหาคนอื่นว่ามีมืออาชีพแล้วตัวเองรวยอยู่แล้วโกงกันไปทำไมอีกขณะที่ในวันเดียวกันนี้ค่ะนายวรวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาก็ได้มีการกล่าวถึงกรณีนายทักษิณต่อว่ามีพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคไม่เข้าร่วมประชุมครม.ว่าไม่ได้หมายถึงตัวผมถึงแม้ว่าจะพูดถึงว่าไม่ใช่เลือดสุพรรณเพราะตัวผมเองนั้นอยู่ในที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาตั้งแต่ตอนต้นจนจบที่สำคัญตัวผมเองเลือดสุพรรณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อร่วมทำงานกับใครแล้วไม่มีทิ้งกันกลางคัน
ครับต่อกรณีที่มีการทำข่าวนะครับที่ท่านทักษิณได้พูดในที่ประชุมของพรรคเพื่อไทยนะครับว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด นั้นมีบางพรรคหรือว่ารัฐมนตรีบางคนไม่ได้อยู่นั้นนะครับเชื่อว่าไม่ได้หมายถึงตัวผมนะครับถึงแม้ว่าท่านจะพูดว่าไม่ได้เลือกสุพรรณนะครับเพราะว่าตัวผมเองนั้นอยู่ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับทุกวาระเราอยู่ด้วยกันตลอดและที่สำคัญครับตัวผมเองนี่เลือดสุพรรณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามาด้วยกันมาด้วยกันเลือดสุพรรณเอ๋ยการทำงานของชาติไทยพัฒนาตั้งแต่ครั้งพรรคชาติไทย เมื่อเราร่วมทำงานกับใครแล้ว เราอยู่กันตั้งแต่ต้นจนจบไม่มีทิ้งกันกลางคันเด็ดขาดนะครับดังนั้นก็เชื่อว่าท่านทักษิณคงจะไม่ได้หมายถึงตัวผมนะครับ
จากหล่อเร็วถึงแกล้งป่วยอนุทินอย่าได้แคร์ทักษิณมีไม้เด็ดอยู่ในมือเมินเพื่อไทยเขี่ยรวมไทยสร้างชาติและพรรคภูมิใจไทยดึงพรรคส้มร่วมรัฐบาลทำจบเร็วจากกรณีนายทักษิณค่ะมีการออกมาเตือนพรรคร่วมด้วยความรุนแรงหลังจากที่ไม่เข้าร่วมประชุมครม.เพื่อพิจารณากฎหมายทำให้หลายคนค่ะมีการตั้งข้อสงสัยว่าหมายถึงใครและพรรคใดบ้างซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะก็คล้ายจะมีการตำหนินายอนุทินหลังจากมีการคัดค้านค่ะการแก้ไขพรบกลาโหมของคนพรรคเพื่อไทยทั้งนี้บางช่วงค่ะที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพูดถึงพรรคร่วมรัฐบาลว่ามีบางพรรคหลบป่วยถ้าอยู่ด้วยกันก็ต้องไปด้วยกันวันหลังไม่อยากอยู่ต้องบอกให้ชัดเจนห้ามหนีต่อไปใครหนีก็บอกว่าถ้าหนีก็ให้ส่งใบลาออกมาด้วยผมเป็นคนเกลียดพวกอีแอบตรงไปตรงมาง่ายๆอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไม่ต้องอยู่ถ้าอยู่ก็ต้องสู้ด้วยกันในเมื่อเป็นนโยบายรัฐบาลร่วมแถลงนโยบายคุณยกมือให้เห็นด้วยพอได้เก้าอี้รัฐมนตรีค่อยๆหลบมือออกไม่ได้ต้องตรงไปตรงมาพรรคร่วมรัฐบาลต้องทำงานร่วมกันจริงๆตรงไปตรงมามีอะไรไม่พอใจพูดกันแต่สิ่งไหนที่เป็นนโยบายรัฐบาลคือต้องทำไม่ใช่ได้ตำแหน่งแล้วไม่เอาแล้วอยากส่งสัญญาณให้รู้ว่าวันนี้ไม่สวยเลยวันที่หายไปตอนพรกเข้ามันไม่ใช่ลูกผู้ชายดังนั้นเองทีมข่าว The Critics ค่ะได้มีการตรวจสอบถึงรัฐมนตรีที่ไม่เข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งก็พบว่ามีเจ็ดรายด้วยกันค่ะแบ่งตามพรรคการเมืองดังนี้ หนึ่ง พรรคภูมิใจไทยประกอบด้วยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สอง พรรครวมไทยสร้างชาติประกอบด้วยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ สาม พรรคพลังประชารัฐกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านั่นก็คือนายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่วนหนึ่งรายที่ไม่ได้มีการเข้าร่วมประชุมครม.คือนายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศล่าสุดข่าววันนี้วันที่ สิบสี่ ธันวาคมนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวกรณีที่นายทักษิณต่อว่าบางพรรคร่วมรัฐบาลหลบอ้างป่วยไม่อยู่ร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีว่า ตนไม่ทราบว่านายทักษิณจะเตือนหรือไม่เตือนเพราะนายทักษิณไม่ได้มีบทบาทหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแต่เมื่อพูดขึ้นก็รับฟังซึ่งก็เป็นความเห็นของผู้อาวุโสทางการเมืองส่วนเมื่อไปดูรายชื่อรัฐมนตรีที่ประชุมครม.ในสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนใหญ่เป็นรัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทยจะถือเป็นการเตือนหรือไม่นายภูมิธรรมระบุว่าตนไม่มั่นใจว่าเป็นพรรคภูมิใจไทยทั้งหมดหรือไม่เพราะวันดังกล่าวมีรัฐมนตรีติดภารกิจหลายคนแต่หลังจากนั้นสักครู่หนึ่งก็เห็นนายอนุทินเข้าร่วมประชุมครม.ภายหลังจึงไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องอะไรแต่ตนเพิ่งมาเอะใจตอนที่ผู้สื่อข่าวถามก็คิดว่าไม่มีอะไรและก็เห็นนายอนุทินเข้ามาร่วมประชุมตามปกติส่วนที่นายทักษิณระบุว่ามีคนแกล้งป่วยและวันนั้นนายอนุทินก็ขอลาไปพบแพทย์พอดีจะหมายถึงนายอนุทินหรือไม่นายภูมิธรรมตอบว่าก็น่าจะถามผิดคนสื่อคงต้องไปถามนายทักษิณตนยังไม่ทราบรายละเอียดสุดท้ายเมื่อถามว่าทางพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยยังทำงานร่วมกันกับรัฐบาลต่อได้หรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่าได้ยังไปต่อกันได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ไม่แน่ใจว่านายทักษิณหมายถึงใครและพรรคร่วมไหนบ้างแต่ก็อย่างที่ทราบกันโดยทั่วไปว่าระหว่างนายทักษิณกับนายอนุทินเพิ่งมีประเด็นกรณีสสพรรคเพื่อไทยออกมาเสนอแก้พรบกลาโหมแต่ก็โดนพรรคร่วมรัฐบาลอย่างนายอนุทินคัดค้านเป็นคนแรกก่อนที่จะตามมาด้วยพรรครวมไทยสร้างชาติและชาติไทยพัฒนาภายหลังจากที่กระแสต่อต้านลุกลามรุนแรงนายทักษิณจึงได้มีการออกมากล่าวถึงนายอนุทินแม้ว่าจะออกไปในทางการแซวแต่น้ำเสียงก็ไม่พ้นเป็นการตำหนิหรือตอบโต้ว่ารีบหล่อเกินไปก่อนที่นายอนุทินจะมีการออกมาชี้แจงเช่นกันแม้จะออกไปในแนวไม่ได้มีการใช้ถ้อยคำที่ดุเดือดแต่คำพูดที่อ้างถึงเจตนารมณ์ว่าพรรคภูมิใจไทยจะหนุนเรื่องที่ถูกต้องก็เป็นคำตอบได้อย่างดีว่านี่คือร่องรอยความบาดหมางที่จะนำพาไปสู่จุดแตกหักและเชื่อว่าจะพังในที่สุด